สวัสดีครับ ศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน หกหก คุยกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรามาวิเคราะห์กันของภูมิรัฐศาสตร์ และเศรษฐกิจการเมืองของโลกทั้งหมด โดยโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ดูแต่ตัวเลขที่เฟด ก็ค่อยดูว่าเงินเฟ้อนั้นคงค่อยๆลดลง แต่ inflation นั้น มันสัมรับกับ recession เพราะ recession ได้เกิดขึ้นแล้วแน่นอน เพราะตัวเลขจ้างงานต่างๆ หรือข้อมูลเศรษฐกิจออกมา มันได้ปรับฐานชะลอตัวลงอย่างจริงๆจังๆ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ การขึ้นอาจจะขึ้นอีกครั้งเดียว คือในวันเดือนหน้าต้นเดือน ศูนย์จุดสองห้า ก็มาอยู่ที่ ห้าถึง ห้าจุดสองห้า แล้วดูข้อมูลต่อไปแต่ละเดือน แล้วก็ดูว่าจะ tighten money ต่อไป ฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับ ตลอด subprime crisis ตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่ปั๊มเงินออกมาไม่มีทุนสำรองของทองคำนั้นกำลังสร้างความเสื่อมค่าให้กับสกุลดอลลาร์ ทั่วโลกเริ่มใช้สกุล digital currency ระหว่างท้องถิ่นกันเองแล้ว แม้แต่อาเซียนก็เพิ่งประกาศ โดยเฉพาะ Southeast Asia นะครับ ไม่ต้องพูดถึงบท ใหญ่ๆ จีน รัสเซีย อินเดีย บราซิล เซาท์แอฟริกา ซาอุดิอาระเบีย ตะวันออกกลางทั้งหมดทำการค้าขายแก๊สธรรมชาติและวัตถุดิบต่างๆ ด้วยสกุลท้องถิ่น ไม่ใช้สกุลดอลลาร์ ฉะนั้นเปโตรดอลลาร์นั้นก็คงใกล้จบรอบของมัน อยู่ที่ว่าจะ move มาสู่ digital currency ท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น และจะมีผลกระทบแน่ในภาพรวมของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ยังมีปัญหาเรื่องของ crisis ปัญหาของสภาพแบงก์ที่จะต้องจ่อล้มละลายต่อไป เหมือนกับที่ยุโรปกำลังเจอปัญหาถึงต้องลิ่นหนีออกไปหาวัตถุดิบที่เป็นสกุลอื่น เหมือนกับที่มาครอนไปจีนอยู่วันนี้ แล้วก็ให้จีนเป็นผู้นำในการสันติภาพกับรัสเซียกับยูเครนต้องหยุดสงครามให้ได้ เพราะเป็นตัวต้นทุนของวัตถุต่างๆ ใน commodity oil ในเรื่องของ แก๊สธรรมชาติต่างๆ แล้วก็ raw material ในการภาคผลิตสินแร่ต่างๆ แล้วก็ agriculture ฉันไม่แปลกใจนะครับ จะเห็นชัดเจนว่าทั่วโลกยังตรึงอยู่และใช้ประชานิยมทั่วโลกทั้งนั้นเหมือนอเมริกาครับ ทุ่มมาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปี เรื่องของ อัดฉีดงบประมาณและให้กับผู้เลือกตั้งทั้งหลาย ถึงทำให้เป็นหนี้สาธารณะอยู่ สามสิบเอ็ดจุดแปด trillion ยูดอลลาร์เต็มเพดานและกำลังจะขยายต่อ นี่คืออะไรครับ ก็คือระบบประชานิยม ถ้าจำได้อาร์เจนตินา อาร์เจนตินาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เมื่อ สี่สิบ ปีแล้ว และยังล่มสลายอยู่ ยังต้องใช้เงินช่วยเหลือของ ไอ เอ็ม เอฟ อยู่ นี่แหละคือภาพเศรษฐกิจโลกของทั่วโลกที่รัฐบาลแข่งกันที่จะมาเป็นรัฐบาลก็อัดฉีดเม็ดเงินทุ่มหาเสียงเข้าไป แล้วค่อยมาหารายได้กลับมาชดเชยในสิ่งที่ ตัวเองประกาศ เป็นหายนะของโลกของแต่ละประเทศชาตินะครับแม้แต่การเมืองไทยก็ชัดเจนครับจากนี้เป็นต้นไปการหาเสียงตั้งแต่ปีหกสองละแล้วก็ทำไม่ได้อย่างรัฐบาลพลังประชารัฐแล้วแต่และตอนนี้รัฐบาลใหม่ที่กำลังจะมีการเลือกตั้งทุกพรรคการเมืองอัดฉีดอย่างพรรคเพื่อไทยจะแจก หนึ่งหมื่น ตั้งแต่อายุสิบหกขึ้นไปมัน ห้าแสนล้านนะครับแล้วคนอื่นๆอีกละนี่คือภาพรวมหนี้สาธารณะที่จะเพิ่มขึ้นและจะล้มละลายเหมือนอาร์เจนตินาหรือไม่ผู้ไป voter ต้องคิดให้ดีนะครับ อย่า เรามีแต่ถ้าแจกโดยไม่มีการสร้างรายได้อื่นในการใช้ทำงานแล้วก็ ชิบหายหายนะมันเกิดขึ้นกับประเทศชาติประเทศไทยในอนาคตแน่นอนครับผมไม่ได้โจมตีอะไรแต่เราต้องใช้สมองคิดกลับมาดูตรงนี้เถอะกับการลงทุนเงินที่ยังท่วมอยู่ทุกคนจะต้องพึงระวังแน่นอนครับน้ำมันจะสวิงแข็งขึ้นมาเก้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลแน่นอนคือตัวเงินเฟ้อยังเกิดขึ้นและจะทำให้เศรษฐกิจถดถอยเข้าสู่เร่งเร็วยิ่งขึ้นทั้งยุโรปทั้งอเมริกาฉันไม่แปลกใจนะครับ นาโต้ยุโรป อี ยู ถึงต้องบินไปพบกับสีจิ้นผิงให้ช่วยให้ปูตินหยุดมันอยู่ที่ตะวันตกเองแล้วนะครับอยู่ที่อเมริกาต้องหยุดสงครามโดยอย่าไปจุนเจือและก่อสงครามตัวแทนซึ่งสู้ไปมีแต่เจ็บปวดทั้งสองฝ่ายและทั่วโลกกระทบเศรษฐกิจด้วยต้นทุนที่แพงขึ้นในของ commodity ทั้ง oil agriculture แล้วก็สินแร่ต่างๆที่จะภาคผลิตที่จะต้องใช้เจอต้นทุน สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไงก็เงินเฟ้อก็เกิดขึ้นและยังไงซะ เรื่องของ recession เศรษฐกิจถดถอยก็เกิดขึ้น ตั้งใจมาดูลงการลงทุนให้ดีครับจังหวะแล้วครับผมเห็นก็ปรับพอร์ตทั่วในอเมริกาหรือยุโรปจะจำขึ้นเพราะแนวโน้มลดดอกเบี้ยอย่างรุนแรงในปีหน้ามีแน่นอนอาจจะเริ่มตั้งแต่ คิว สี่ ปีนี้ ห้าสิบ basis point ก็ได้อย่างต่ำๆมาดูตรงนี้ให้ดีท่าน sector ที่ได้ประโยชน์แน่นอนครับ เขายัง overweight maintain สำหรับน้ำมันอยู่ที่จะ เก้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งร้อย เหรียญถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ การ cut output ของ โอเปก สามจุดหก ล้านบาร์เรลต่อวันไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีมันก็เป็นตัวกำหนดฉะนั้นต้องพึ่งแหละครับเหมือน ไอ เอ็ม เอฟ แล้วครับผู้อำนวยการ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าต้องจีนแล้วครับเปลี่ยนกฎแสดงให้เห็น ที่จะเกื้อหนุนเศรษฐกิจโลกครับจีนก็กำลังทำอยู่ครับเปลี่ยนมาเป็นสงครามการค้าเกิดขึ้นนั้นกับอเมริกากับยุโรปนั้นที่ก่อมาจากอเมริกาเพราะกลัวในโรคจิตในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ สกัดกั้นนี่คือสิ่งที่จีนต้องสร้างขึ้นมาด้วยการเป็นพันธมิตรกับทุกคนใช้ระบบ win-win ไม่ใช่ zero sum game อย่างที่อเมริกาก็คือ blacklist sanction ทุกอย่างแต่ไม่เกิดอาศัยหวังจะยึดอย่างเดียวแต่ขณะที่จีนต้องทุ่มใหม่ เศรษฐกิจใหม่จะเกิดขึ้นแน่นอนมาจากการความร่วมมือกัน win-win ทั้งสองฝ่ายนี่คือการปลดล็อกของจีนเชื่อได้เลยครับเหมือนกับ ไอ เอ็ม เอฟ เขาเชื่อจีนจะเป็นผู้นำกระตุ้นเศรษฐกิจให้อยู่รอดได้ของโลกโดยของประเทศจีนจะเติบโต ห้ ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดห้า และเงินเฟ้อจีนก็ต้องคลายล็อกลงมาฉะนั้นอาศัยการท่องเที่ยวที่จะเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นของประเทศจีนนั้นอยู่ที่คาดหวัง เรามาดูการลงทุนตลาดหุ้น และตลาดทุนการเงินลงทุน ทองคำจะเป็นแข็งแกร่ง consolidate ช่วง สองพัน เหรียญเพื่อจะขยับขึ้นไปในถึงสิ้นปีอยู่ที่ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย เหรียญต่อไทยออยล์แน่นอน เพราะจะค่อยๆออกจากสกุลดอลลาร์มาทองคำแล้วก็ลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้น โดยเฉพาะกลุ่มน้ำมันในกลุ่ม healthcare และกลุ่มของเทคโนโลยี เอ ไอ ที่กำลังจำขึ้นทุกคนซื้อใน Microsoft Meta Netflix Apple แล้วก็ Tesla มันอยู่ที่รายได้ที่จะจำขึ้นมาเท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะครับ การลงทุนดูให้ดีสำหรับตลาดไทยครับ คอนโซลหลังสงกรานต์ผมก็เชื่อว่าแรงซื้อจะกลับ การ short selling ยังมีอยู่ และการ short ทีเฟก สามแสนสัญญายังมีอยู่ต้องซื้อกลับแน่ เพราะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการเมืองไทยก็หาเสียงเลือกตั้งเพ้อฝันไปใครจะผู้ชนะ และก่อหนี้สาธารณะไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นในตั้งครัวเรือนตอนนี้ปาเข้าไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่คือภาพรวมผมเกาะข้อมูลเหล่านี้ชัดเจนครับ ฉะนั้นตั้งสติ Take Accumulate by Banking กลุ่ม Energy เพราะราคาน้ำมันจะ เก้าสิบ เหรียญก็จะได้ gearing ตรงนี้ ในขณะที่กลุ่มพลังงานทดแทน บี จี เก้า จี พี เอส ซี และก็ อี เอ และก็อุตสาหกรรม อี วี Car ที่เติบโตแกร่งต้องใช้เทคโนโลยีสมาร์ทโฟนต่างๆ ก็ซื้อสะสมไปครับ ไม่เกี่ยวกับว่าโอ้ค่าเงินบาทแข็ง แล้วเป็นกระทบแต่เป็นจังหวะซื้อครับ ยังยืนยันว่าการจะจำขึ้นออเดอร์จะมากยิ่งขึ้น มันจะ double ขึ้น ก็เป็นรายได้กลับเข้ามา ฉะนั้น ฮาน่า เค ซี อี Delta ซื้อเข้าพอร์ตครับเป็นจังหวะครับ แล้วก็คือกลุ่มโรงพยาบาลแน่นอนครับ บี ดี เอ็ม เอส บี เอส ได้ประโยชน์ในเรื่องของ long run นี่คือภาพรวมครับ เรื่องของ Defensive Stock Dividend Pay นั้นก็เป็นสิ่งส่วนหนึ่งที่จะมีในพอร์ต หมุนเวียนไปเรื่อยๆ เท่านั้นเอง ฉะนั้นยังไงเชื่อว่าใน คิว สอง หลังสงกรานต์และสิ้นสุดไตรมาสสองนี้ เซ็ตจะทดสอบแน่นอน หนึ่งหกแปดศูนย์ และในครึ่งปีหลังที่เงินไหลบ่าเทรนดอกเบี้ยจะลงนั้น ก็จะทดสอบได้ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุด ด้วยรัฐบาลใหม่ในการบริหารประเทศ จุดเรื่องการเมืองท้องถนนได้แล้วครับ สวัสดีครับ